Vlog หนึ่งวันกับคุณแม่นะคะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่ายาวๆเลยค่ะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ มาเป็นสายมูกันหน่อยค่ะ อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ กับที่นี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณค่ะ วัดจุฬามณี จุดสำคัญที่ผู้คนหลั่งไหลไปกราบก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแหละค่ะท้าวเวสสุวรรณมีอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะ แต่ตำนานความเชื่อโบราณ การไหว้ขอพรเสริมบุญบารมีบูชาท้าวเวสสุวรรณหลายคนก็จะนึกถึงวัดจุฬามณีเป็นที่แรก ๆ ค่ะ ซึ่งความเชื่อที่เขาบอกกันมาก็คือท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความร่ำรวยค่ะ ชื่ออันเป็นมงคลนะคะทำให้การค้ารุ่งเรือง เวทแปลว่าพ่อค้า สุวรรณแปลว่าทองค่ะ ยังมีความเชื่ออีกหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ทั้งการงานความรักรวมไปถึงอำนาจด้วยค่ะ ใครอยากขอลาภนะคะ ก็สามารถจุดธูปที่เป็นตัวเลขได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้เลขอะไร และเลขที่เราได้ก็คือตามนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ซื้อได้ที่วัดจุฬามณีเนี่ยแหละค่ะ ยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนนะคะ ที่สามารถกราบไหว้บูชาได้นะคะ ถ้ากลัวเงินหมดก็มีตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ค่ะ support สุด ๆ มากันต่ออีกที่หนึ่งค่ะ กับที่นี่ค่ะ ครัวในวังค่ะ เป็นร้านอาหารทะเลที่บรรยากาศแบบริมน้ำค่ะ บรรยากาศปลอดโปร่งมาก แถมวันนี้แสงดีมากเลยค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปชมวิว อากาศเป็นใจสุดๆเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะสั่งอะไร วันนี้มาทานกับแม่สองคนนะคะ เมนูที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ข้าวผัดปูค่ะ อันนี้ดีมาก สั่งจานกลางมานะคะ กับกินกับแม่สองคนก็ยังหมดค่ะข้าวนี่ร่วน หอมกลิ่นกระทะ มาที่นี่นะคะ สั่งอาหารทุกจานไม่ผิดหวังเลยค่ะ วัตถุดิบก็สดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาสดหมดเลยค่ะ ที่สำคัญรสชาติถูกปากค่ะ ใครที่อยากกินอาหารทะเลอร่อยๆนะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ร้านนี้ก็ถือว่าดีเลยนะคะ อันนี้เป็นยำถั่วพูค่ะ อร่อยมาก ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมียำถั่วพู ข้าวผัดปู ห่อหมกทะเล แล้วก็เมี่ยงหอยแครงค่ะ มีสั่งเท่านี้นะคะ พอตอนคิดเงินนะคะ ไม่ได้ดูบิล เอาจริงๆก็เป็นความผิดเราส่วนหนึ่งนะคะ พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บดูบิลปุ๊บก็คือคิดเกินไปสี่ร้อยกว่าบาท ก็ทักไปทางเพจแล้วล่ะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังละกันว่าทางเพจเขาจะว่ายังไงนะคะ
โอ้หอยตัวเบ้อเร่อเลยนะหอยตัวเบ้อเร่อเลยนะ
คืออาหารเรากินเท่านี้จริงๆค่ะ มากับแม่สองคน แต่ถึงยังไงนะคะ ที่นี่อาหารอร่อยจริงๆค่ะ แล้วพนักงานก็ดูแลบริการดีค่ะ อาหารอร่อยไม่เสียเวลาแน่นอนค่ะที่จะมา ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสอีกก็จะกลับมากินค่ะ เผื่อพี่เขาผ่านมาดู จะได้รู้ว่ากินเท่านี้จริงๆค่ะ เนี่ยหอยตัวใหญ่มาก ดูสิคะ และที่สำคัญสดด้วย เคี้ยวแบบกรุบๆเลยค่ะ กินเป็นเมี่ยงก็อร่อย กินเปล่าๆก็หวานค่ะ คิดตังเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เชิญมากันได้นะคะ ครัวในวังค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะ ช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ มาที่นี่ก็คือต้องแวะสักหน่อย สะดวกที่สุดก็คือจอดรถ สี่สิบ บาท แล้วก็เดินเข้าไปที่ตลาดเลยค่ะ เหมือนจำไม่ได้ว่าเคยมาหรือเปล่า แต่น่าจะเคยมา แต่มันนานมากแหละ มาครั้งนี้ก็ดูรู้สึกเงียบเหงานะคะ ดูแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ส่วนร้านอาหารก็เปิดปะปายนะคะ signature ก็ยังอยู่ค่ะ ขายอาหารบนเรือในน้ำเลยค่ะ เสื้อผ้าก็มีเล็กน้อย เนี่ยร้านอาหารก็ปิดเร็ว ช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ ดูจากน้ำได้ แล้วก็ขายของเล่นเล็กๆน้อยๆค่ะ ร้านอาหารซีฟู้ดก็ยังมีนะคะ และนี่ก็คือ Vlog หนึ่งวันในวันหยุดของเรากับแม่นะคะ ใช้เวลาคุ้มค่ามากๆเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวทริปหน้านะคะ จะไปเที่ยวอีก จะทำ Vlog มาฝากเพื่อนๆนะคะ หรือว่าอยากให้ไปที่ไหน ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
โอเค